รับอะไรดีครับ
อยากได้ลมไม่รู้ดอกค่ะพี่เพราะเพิ่งไปปาร์ตี้ชุดนอนมา
จัดไป
คลิปลุกคลิปลุก ทำเป็นตบเบาๆคนนี้ทำเป็น
เล่น
สลบไอ้สัตว์
เล่นเฉยๆพี่
จัดไปหนม
โอ้โห
หนุ่มอะเอาอะไร
ผมขอมากระทืบเมียครับเฮีย
มีเมียที่บ้านให้กระทืบ
ไม่มี หาอยู่แรงไหมตัวเนี้ย
ไม่อะไร
ไม่แรงไม่แรง
เบาๆนะ
เบาๆ
เฮีย
โดนไหม
ไหนบอกว่าเบาไง
โดนไหม โดนไหม
ขอนารีหน่อย
อ่ะ จัดไป
อันนี้หวังว่าคงจะเบาไม่คิดนะเต็มเต็มช็อตหน่อยเฮีย
กลัวขาดทุน
ไอ้เฮียเราจ่ายเต็มต้อง
อ๋อโอเค
ได้เต็มดิวะ
นี่ เม็ด องุ่น
ไอ้ปามปามปามเอางุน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 เฮ้ยได้ได้ได้
เก็บ อ่า
แปม ตายเองละเลือดสักตัวดีวะ
เดี๋ยวเฮียจัดนาลีให้ดีกว่าไป
เฮียเตรียมมะขามรอเลย แปม ตบโดยมะขามไป สักฝักหนึ่ง หวานหวานรสชาติเปลี่ยนหวานคอเลยเอานะ มะขามไป เอา ใช้ได้เฮียใช้ได้ หวานไหม หวานสุดยอด กูบอกแล้วหวานกับกับ เชื่อเฮีย กลับไปปึ๊ด
อุ้ย
แปม มึงทำแบบนี้กับกูไม่ได้ ไอสัตว์ ไอปาล์มเดี๋ยว
ครับ
วันนี้มึงแต่งชุดเฮียอะไรมึงวะ
ก็ไปปาร์ตี้ชุดนอนมาพี่
เขาให้มึงเข้าเหรอ
เขาได้ปาร์ตี้ชุดนอนนะพี่ก็ใส่ชุดนอนนี่นี่ก็ชุดนอน
ที่ไหน นี่ร้านไหนให้มึงเข้าเนี่ยที่เนี่ยบอก
ร้านเพื่อนโอ้โห
คิวป่ะ
ไม่ร้านคิวอยู่แถวนั้น
โอ้โหวงเวียนใหญ่นะ
ใช่ใช่ตรงนั้นร้านดีผมยังไม่ชอบไม่ชอบเจ้าของร้านเลยจะตบหลายครั้งแล้วชอบมองสาวตลอดเลยคือแบบผมมองสาวคนนั้นเขาก็มองตาม
เฮียเห็นดิ ปาล์มก็ต้องเข้าใจเขาแต่ตอนเนี้ย
ครับ
ขวางหูขวางตามากเลยชุดมึงอ่ะ
ชุดเซ็กซี่
มึงรีบไปเปลี่ยนเลยเร็วๆเลยเร็วๆ
เปลี่ยนอะไรเปลี่ยนทำไมอะฮะเฮ้ยมา แก้ผ้าปากไว้กลัวพี่เขินว่ะอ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 ะขนาดนี้เลยอะ
เดี๋ยว
อะ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยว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 
เขินป่ะ เขินไหม
มึงนั่งก่อนนั่งก่อน
เขินไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ใส่เป็นมุนเลย
นี่นี่มึง นี่มึงเวทมาเป็นสิบปีนี่หว่า
ครับ
หุ่นมึงไม่ไม่มีพัฒนาไปไหนเลยอะ
เอ้า
เวลามึงเล่นอะมึงต้องเฟก
ครับ
โฟกัสหน่อย
ครับ
อกมึงเนี่ยไอ้เหี้ยดูดิมีอะไรที่ไหนเนี่ยทุกวันนี้ยังเล่นอยู่ป่ะยัง
นี่
train อยู่ป่ะเอางี้ ฟังเฮีย
ครับ
มือเนี้ย
อ่ะ
เลี้ยงเฮียหน่อยเดี๋ยวพรุ่งนี้เฮีย train ให้
อ่ะ
มึงดูกูนี่
ครับเฮีย
นี่เป็นไง
สุดยอด
ฟูมึงเชื่อเฮียเดี๋ยวเฮีย
ครับ
train ให้
อุ้ยขอบคุณเฮีย
แล้วตอนนี้มึงทำอะไรนะเพจไอ้เฮียอะไรนะ
เพจ
กับ
กำกำ
กำกามยอดกระจุมกระจิ๋มก็เพราะหุ่นอย่างเงี้ยเฮียใครจะ follow มึง
คุณละหงุดหงิดอยากกระทืบมันเองนะ
เดี๋ยวเฮีย train ให้ดูหุ่นเฮียนี่ firm firm
ว่าแต่เพื่อนหนุ่มเนี่ยไม่พูดอะไรเลยเลย
หรือจะเอานาลีลำพึงอีกสักช็อต
ใส่จะอยากกินนารีลำพึงอีกสักช็อต
หรือนาลี
マイディ酸っぱい顔チャーチャーパイメおっぱいスーチューチュー。俺は探してるモーラムルークトゥンレリケタルンダオバンドンスラポンソンバッチャルン。たくさん聞きたい掘りたいプレンタイバーカンチャーでもマミパンハカンプチャならこうおっぱんハレコ掘りあとは。
แปมมึงดูชุดว่ามันเนี่ยวะไอ้เหี้ยลิเกลิเกให้ฟรีกูยังไม่เอาเลยนะเนี่ยไม่เหมือนพวกแบบ bosozoku อะแนวเหี้ยอะไรไม่รู้ไม่ get เลยญี่ปุ่นอะเราไปทักทายนาเขาหน่อยดีกว่าวะมันว่ามันอะไรท่าไหนยังไงเว้ยดูหน่อยด้วยใจเย็นๆเนี่ยดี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 เราเรา
เฮ้ยเดี๋ยวที่นี่
ญี่ปุ่นเว้ยญี่ปุ่นว่ะ
เป็นคนญี่ปุ่นเหรอ
ญี่ปุ่นพ่อมึงดิ
ขออีกทีอะไรนะ
ญี่ปุ่นพ่อมึงดิ
อ่าผมจุดบุหรี่ให้พี่ผมจุดบุหรี่ให้พี่ดีกว่าโอ้ขอโทษนะครับอ่าคุณอ่าในห้างนะครับเท่าแก่ขอโทษนะครับกินเบียร์ตามสบายครับพี่เดี๋ยวมื้อนี้เฮียเขาเลี้ยงเอง
เดี๋ยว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 ปาล์มปาล์มปาล์มเฮียบอกให้ปาล์มเลี้ยงเฮียไงพรุ่งนี้เฮีย
ครับพี่
train ให้ไม่ใช่
อ๋อ แต่ผมเลี้ยงเองก็ได้ครับพี่พี่สนุกครับเอาล้อเล่นไม่อยากให้พี่มีรอยยิ้มชอบรอยยิ้มของพี่พี่ยิ้มหน่อยสิพี่อืมหล่อหล่อมากพี่
ไม่ใช่ ไอ้เฮียพอ พอเถอะพอเถอะปาล์มไปเถอะไปเถอะ
พี่คิดได้
สี่ร้อย
ไอ้เฮียกูอายุสี่สิบ
ไม่ต้องทอน
โอ้โหอ่ะหนุ่มเดี๋ยวเฮียฝากร้านหน่อยเฮียจะไปแล้วมีธุระอ่ะ
ของไม่เหลืออย่าว่านะ
อ่าสบายสบายฝากด้วยฝากด้วย
โอเคเฮ้ยปาล์มรถนาก็ดิวะ
เฮ้ยพี่นั่นมัน บี เอ็ม เอ็กซ์ แปดนี่หว่า
อาร์ เอ็กซ์ แปด เฮียมีปัญญาขับ อาร์ เอ็กซ์ แปด หรือว่าเปิดร้านยาดองเนี่ยนะ
พี่ไม่รู้จักผ้าขี้ริ้วห่อฟอย
มึงพูดทางหางกูก็ได้ทางหางกูหน่อยไอ้เหี้ยตอนแรกคิดว่าจะขับ
เฮ้ย
บี เอ็ม เอ็กซ์ เสือกเป็น อาร์ เอ็กซ์ แปด
ลุกมันไม่ได้
ลุกแม่งไม่ได้เลย
ยังยังยังปูเป็นยัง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 ปูเป็นยัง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 
はて、ソムタムってなんだっけな、食ったことあったっけな、どうだっけな、サムタイムソムタムって言うけどあれどうだっけな、ググってみっか。あーこれ確かどっかで食ったことあったな。タイだっけな、ラオスだっけな、酸っぱしょっぱ甘辛でうまかったな。
トムヤクパイタイヤクパイタイディイサンでソムタム食いながら木陰で休みたい。
เมืองไทยสบายสบายไทยแผ่นแดน สมัยมีของขบของไข่ทัสคานีทั้งแกงกะหรี่หมูโลแม่แซ่บหลายฟาร์มวงฟาร์มวายสมุไรชินเข็นกำลังไปออนเซ็นใจเย็นเย็น
นะ ไม่มีอะไรกินตอนนี้เอาให้หยอกหรือว่าเนโกะโทหรือเบนโตะแล้วก็มิโซะแล้วก็เขียนโน้ตไว้บอกว่ามาตะจะไปเล่นปาจิงโกะไปโตเกียวจะไปกินราเมง tourist เดินผ่านกูจะบอกซูเรมาเซ็งทำเราเดินเก่งยิ่งก็เป็นมะเร็งกระเป๋าตังค์หายไม่มีเหลือสักเย็น
ผมอยากไปไทยอยากไปไทยดีอีสานでソムタム食いながら木陰で休みたい。
เร็วๆเถอะมึง ชักช้าเหลือเกิน อยากกลับบ้านแล้วเนี่ย
แก๊งเงินมา
みならバスガス爆発。アイジャス挨拶チャス。ハイサイサワディーチャス。マイディ酸っぱい顔ジャージャー。パイメおっぱいスーチ。